เวลาทายโยวิราโคนายังเวลาหิงสาเวลาทาศีเวลาทาสาเวลาอินทโยพุทธะสามานีมามาพุทธะสัสวหมสังปฏิสามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาลึกลือสามปฏิสามีนาสังสีโมพมมาจะมหเทวาสภิรักษาปารายันตีพรมมาจะมหเทวาอภิลาภาพะวันตุเมมหามุญโย โอภวันตุเมมิเตคาหูหาติพุทธามาอุนาโมวิรายาวิราตโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิราอิโยพุทธะสามีมามาพุทธะสาวะห์โอมสามปฏิชามีเพ็งเพ็งก่าพาหาหาลือลือสามปฏิชามีนาสังสีโมรมมาจะมาเทวาสเปยาค ปฏิพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโญมหาราภูพระวันตุเมมิเจภาหหติพุทามาอาุนณโมพุทธายาวิลัทายูวิลโคนายังวิลิงสาวิลทาสีวิลทาสาวิลัคิิโยตุระสามาณีมามาพุทธะสาวะโหนสัมปติชามิเทเทมา